สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอบ้านหมู่บ้านเซนซิริอ่าวอุดมนะคะ อยู่หลังมอเกษตรค่ะ หลังนี้เป็นหลังริมด้วยนะคะ มีพื้นที่ขนาด สามสิบสอง ตารางวา สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ตรงนี้จะเป็นห้องโถงของบ้านนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนค่ะ มีสองห้องนะคะ แล้วก็ต่อเติมหน้าบ้านหลังบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นอีกห้องนึงค่ะ
ลาวาเหรอ
ต่อเติมเคาน์เตอร์ครัว หลังคาหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังนี้จะมีพื้นที่ด้านข้างด้วยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ชอบมีบริเวณด้านข้างบ้านนะคะ แล้วก็จอดรถได้หนึ่งคันค่ะ จอดหน้าบ้านได้อีกนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ มองหาบ้านโซนแหลมฉบังอ่าวอุดม ใกล้ท่าเรือแหลมฉบัง ใกล้ไทยออยล์นะคะ แล้วก็อยู่หลังมอเกษตรค่ะ จะซื้ออยู่เองหรือลงทุนปล่อยเช่า ก็คุ้มนะคะ ติดต่อได้ค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า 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 เจ็ด แปด ปุ๋ยค่ะ บุรพา พร็อพเพอร์ตี้ ชลบุรี